ครับสวัสดีครับพี่น้องผม KEMMATAT KANAPAN นะครับมื้อนี้ สิมา แนะนำการใช้นะครับ แอปพลิเคชัน ที่ติดมากับรถ ของ Toyota นะครับ มัน จะเป็นแอป Android Auto นะครับ สำหรับเชื่อมต่อ เล่นเพลงหรือว่า GPS นำทางในรถนะครับเขาสิมีมาให้ในรถ อันนี้ก่อนที่ใช้งาน ก็ต้องมีแอป ต้องโหลดแอปมานะครับ Android Auto ครับเป็นหน้าตาแนวนี้ครับ Android Auto นะครับ ผ่านวิธีใส่ก็ง่ายๆครับโหลดแอปมาแล้ว ก็เสียบ USB เข้าไปนะครับสายต้องใส่สาย เท่านั้นนะครับใส่สาย แล้วก็ต้องมาเปิดบลูทูธ ในโทรศัพท์ เปิดบลูทูธพร้อมนะครับแล้วก็เสียบสายพร้อม เพื่อความรวดเร็ว นะครับปลายสายนะครับปลายสายอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เสียบเข้าไปโทรศัพท์นะครับเสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปเรียบร้อย เสียบเข้าไปแล้วมันจะ connect อัตโนมัติ ในโทรศัพท์นี่ก็ ปิดหน้าจอไปเลย เพราะเราเชื่อมไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นดึงข้อมูลจากโทรศัพท์เข้าไป ตัวนี้ก็ เป็นเมนูขึ้นมาแล้ว
เรารักกันมา
ครับ อันนี้ผมเปิดเพลงไว้นะครับ
หากนับเวลา ก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่
แล้วก็จะมี
ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปี
เมนูให้เลือกนะครับ มีแอปให้เลือกนะครับ
หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคย
คันต้องการ
สี่แคว
เบิ่งเส้นทางหรือโทรศัพท์ก็กดตัวนี้นะครับโทรศัพท์
รักแห่งคือ ปากน้ำโพ
โทรศัพท์โทรศัพท์นะครับ
อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสมคอย take care
อันนี้โทรหาไผก็กดโทรได้นะครับ
อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคววันไหนพี่พร้อมแน่ๆ
นี่กับเมนูหลัก การต้องการนำทางก็เข้า Google Map เลยครับแอป
จะอ่อนพ่อแม่
Google Map ก็ใส่ได้ในรถเลยครับ
ทันที
ครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปยังถนนหมายเลข 2050 มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปยังถนนหมายเลข 2050
ครับ ครับวิธีใส่แอปนะครับ คันยกเลิกก็กดกากบาทนะครับยกเลิก
กันมา
มันก็สิเห็นแต่ตำแหน่งนะครับ
หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่
คันอยากต้องการเป็นดาวเทียม เห็นเป็นดาวเทียมก็มาตั้งค่าครับ
ปรึกษากันว่าเราจะไม่มั่นแต่งกันปลายปี
ดาวเทียม
หากเป็นไไปต่างนี้ พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
ครับ ก็สิมีตำแหน่งรถเรา แล้วก็เราอยู่ไสเป็นดาวเทียมไปนะครับ
รักและคิดถึง ปากน้ำโพ
นี่คือ ตัวใช้ GPS
อยากกลับไปโอ ไปอ้อนไปอ้อยสมคอย take care อยู่ไกล
อันจะกลับมาเมนูเล่นเพลงนะครับ เข้าไป YouTube Music
กันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว
อันนี้คือเพลงที่กำลังเล่นนะครับ
วันไหนพี่พร้อมแน่ๆ
ก็
จะกอด
เป็นการเอาแอปจากโทรศัพท์
ไปขอ
เขามาเชื่อม
ทันที
ใส่ใน รถ ขึ้นหน้าจอรถนะครับ สิบ่เกี่ยวกับรถโดยตรงสิเป็นการใช้ระหว่างโทรศัพท์สมาร์ทโฟน โดยผ่านสาย USB สิโทรสิฟังเพลงสิ นำทางนะครับใช้งานร่วมกัน ก็ออกมาใส่ในรถนะครับ จากโทรศัพท์เพื่อความสะดวกสบาย ก็มีส่ำนี้ครับ ท่านใดสงสัยก็ ถามได้ครับ ในการเชื่อมต่อนะครับ แต่ว่าตอนแรกๆนี่กว่าสิเชื่อมต่อได้ก็โดนคือกันนะครับ นะครับผม สวัสดีครับพ้อกันใหม่ครับ